ตลาดวันเสาร์จ้า เขาขายของจ้า ตลาด กาดจ้ากาด อันนี้ตลาดผักจ้า ตลาดผัก ผักจ้าผัก โอเคแล้วเฮาย่างต่อจ้าย่างต่อ ร้านจีนจ้า มื้อนี้วันเสาร์คนหลายอยู่จ้า มื้อนี้วันเสาร์ ทั้งคนทั้งรถเต็มเลยจ้า
سينا محل ما جاوبتوني شو بدكم تاخذوا.
ตลาดมีน้อยเดียวเลยบ่ได้เบิ่งหลายเลยจ้ะ เห็นว่าจ้ะใกล้คริสต์มาสแล้ว ใกล้คริสต์มาสแล้วจ้าเขาก็พากันนั่นย่าง จะไปช้อปปิ้งจ้าไปช้อปปิ้ง ไปช้อปปิ้งนำกันเด้อจ้าเด้อ ร้านช้อปปิ้งจ้ะ สั่นแหน่จักหน่อยเด้อจ้าเด้อเพราะย่างอยู่จ้ะ สิลองของอันนี้ไม้ใหม่นำจ้ะ ว่ามันสิเป็นจั่งใด งามบ่จ้ะไฟ มื้อนี้มืดตึ๊บเลยจ้ะครึ้ม บ่เห็นแดดเห็นตะวันดอกจ้ะ โอเคเนาะจ้ะเนาะย่างไปแค่นี้เดี๋ยวเจอกันอีกคลิปหน้าเด้อจ้า อย่าลืมเด้อค่ะกดไลค์กดติดตามนำเด้อจ้าเด้อสาวทิลีจ้า น้องใหม่จ้าน้องใหม่หวัดดีจ้า